สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นอยากถามเราว่าอะไรนะคะ ค่ะคนที่เพื่อนๆนึกถึงถามถึงนี่นะคะ ที่คุยอยู่ดิวอยู่นี่แหละค่ะ เขามีอะไรอยากจะถามเพื่อนๆนะคะ ค่ะก็เช่นเคยนะคะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้มิวได้ทิ้ง ID ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายกันนะคะก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงนะคะนึกถึงเขาคนนั้นนะคะคนที่เพื่อนๆ คบอยู่คุยอยู่ดีลอยู่นี่แหละค่ะและตั้งคำถามภายในใจว่าเขาคนนั้นนะคะมีอะไรอยากจะถามกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ deck ที่1จะเป็นน้องหมีสีฟ้า deck ที่2จะเป็นน้องหมีสีชมพูและ deck ที่3จะเป็นน้องหมีสีเหลืองนะคะ ชอบน้องหมีสีอะไรนะคะหรือว่าจะเลือกตามลายไพ่ก็เลือกกันได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่1นะคะน้องหมีสีฟ้าจะเป็นไพ่สำหรับนี้นะคะ น้องหมีสีฟ้านะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่ดีอยู่นี่แหละค่ะเขามีอะไรอยากจะถามคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้กับของคุณกับเขาก่อนนะคะ The Empress กับว้าว8ถ้วยนะคะ The Devil นะคะว้าว5ถ้วยนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า คุณมาเจอคนที่ใช่อ่ะค่ะคนที่คุณอยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ ค่ะ เป็นคนที่ perfect สมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะค่ะแต่ในความรักครั้งนี้รู้สึกว่าคุณกับเขานั้นน่าจะ ห่างๆกันนะคะตอนนี้นะคะบางคู่กรณีก็อาจจะเดินหันหลังจากกันไปแล้วนะคะ ค่ะทั้งที่ว่า คุณกับเขานั้นนะคะ คือมีความลุ่มหลงกันมากๆเลยนะคะที่ผ่านมานะคะไม่ใช่แค่ความรักนะคะอาจจะมี ความลุ่มหลงคลั่งไคล้กันนะคะบางคู่กรณีก็อาจจะมี เรื่อง18บวกอะค่ะ อาจจะ18บวกกันแล้วนะคะแต่ว่าก็มาอยู่ดีๆก็มาห่างกันไปอะค่ะนี่นะคะ เป็นความรักที่แบบว่าเหมือนแบบ มันพังลงอะค่ะ ค่ะคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะเขาเองนั้นเขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมิว คิดว่า คุณทั้งคู่นั้นอาจจะเดินหันหลังจากกันไปแล้วจริงๆก็ได้นะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวมีมาดูต่อนะคะว่า แล้วเขาคนนั้นนะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะThe High ขออภัยค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ จัติค่ะว่า อัศวินถือถ้วยนะคะ10ถ้วยนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาบอกว่า คุณนั้นนะคะเป็นราชินีถือเหรียญนะคะเป็นคนที่แบบว่า มีคุณค่าในจิตใจของเขาเสมอเลยนะคะนี่นะคะเขามองคุณมีค่ามากๆเลยนะคะแต่ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขาไม่ได้รับความยุติธรรมจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะทั้งที่เขาคนนั้นนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องทะเลาะกันนะคะเขาก็อยากกลับมาง้อคุณนะคะนี่นะคะอยากจะเอา ความรักมามอบให้แก่คุณนะคะเพราะว่าถึงอย่างไรแล้วนะคะเขาก็คิดว่าคุณนั้นคือครอบครัวของเขานะคะ เป็นคนที่แบบว่าเขาอยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะมาดูต่อนะคะ เรื่องที่เขาอยากถามคุณนะคะเขาอยากถามคุณว่าอะไรนะคะ สองไม้เท้านะคะ7ดาบค่ะ1ไม้เท้านะคะโอ้น่าสงสาร The Fool ค่ะ ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ เรื่องที่เขาอยากถามคุณก็คือว่า สองไม้เท้านะคะ คุณยังรอคอยเขาอยู่หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ แต่คุณห่างๆกันไปนะคะ หรือว่าอาจจะเดินแยกทางกันแล้วก็ได้นะคะ ก็คือว่าคุณนั้นยังรอเขาอยู่หรือเปล่านะคะ คุณนั้นได้ไปคบกับใครแล้วหรือยังนะคะ นี่คือเขาไม่รู้นะคะ ความที่เขาไม่รู้อะค่ะ คุณมีใครใหม่แล้วหรือยัง กลับมาคืนดีกันได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณต้องการอิสระค่ะ ค่ะ ก็คือคำถามของเขาก็จะมีประมาณว่า คุณนั้นยังรอเขาอยู่ไหม นะคะ ถ้าคุณยังรอเขาอยู่ก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนะคะ แต่ถ้า คุณมีคนอื่นอยู่แล้ว คุณต้องการอิสระหรือเปล่า ก็คือว่าเขาอยากจะถามคุณว่าคุณจะโอเคไหมถ้าเขากลับมานะคะ หรือว่า คุณไม่โอเคที่จะให้เขากลับมาค่ะ ก็คือมีแค่นี้ค่ะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะ คุณนั้นนะคะ ทั้งคู่นั้นรู้สึกว่า อาจจะ ความรักนะคะ อาจจะ เหมือนว่าห่างๆกันไปนะคะ อาจจะมีเรื่องทำให้คุณกับเขานั้นนะคะ ต้องแยกทางกันนะคะ เป็นความรักที่แบบว่าคุณนั้นก็ไปดีลกับคนที่มี รูปร่างโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคน perfect นะคะ บางคู่กรณีก็อาจจะมีเรื่อง18บวกกันมาแล้วนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ต่างคนก็ต่างลุ่มหลงในเสน่ห์ของกันและกันนะคะ ค่ะ และเขาคนนั้นนะคะ เขาก็ยังมองคุณ เป็นผู้หญิงที่มีค่าเสมอเลยนะคะ ค่ะ เขาอยากจะ ถ้าคุณกับเขานั้นทะเลาะกัน เขาอยากจะกลับมาง้อคุณนะคะ เพราะคุณนั่นก็คือคนในครอบครัวของเขานะคะ คนที่เขาอยากอยู่ด้วยอะค่ะ คนที่เขาอยากจะมีชีวิตสร้างครอบครัวอยู่ด้วยเนี่ยแหละค่ะ ค่ะคำถามที่เขาถามคุณก็คือว่า ตอนนี้คุณจะโอเคไหม คุณยังรอเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาจะกลับมานะคะ หรือว่าคุณไม่โอเคที่เขาจะกลับมานะคะ คือว่าคุณนั้นไปคบกับคนอื่นแล้วคุณ ไม่อยากคบกับเขาแล้วนะคะ คุณอยากใช้ชีวิตอิสระแล้วอะค่ะ ค่ะคำถามของเขาก็มีแค่เรื่องเดียวละค่ะ คุณยินดีจะให้เขากลับมาไหม หรือว่าคุณไม่อยากให้เขากลับมาแล้ว เท่านั้นแหละค่ะ มีแค่2ข้อนี้เองนะคะ ค่ะมิวก็ขอให้คุณนั้นนะคะ ใช้ดุลพินิจนะคะ ถ้าคุณรักเขานะคะ การที่ว่าให้เขากลับมานะคะ แล้วเขาปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ มันก็ดีใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าคุณนั้นไม่รักเขาแล้วนะคะ คุณก็ไม่ต้องรอเขานะคะ ก็คือว่าบอกปฏิเสธเขาไปได้เลยค่ะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะ ก็ออกมาอย่างนี้นะคะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าคุณนั้นทะเลาะกันนะคะ เคลียร์ได้ก็เคลียร์นะคะ แต่ถ้าเคลียร์กันไม่ได้นะคะ ก็คือว่าต่างคนก็ต่างไปนะคะ แต่ไม่ต้องไปถือโทษโกรธกันนะคะ ก็คือว่าแยกจากกันแบบจากกันด้วยดีอะค่ะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใส และเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่2นะคะน้องหมีสีชมพูจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะมีอะไรอยากจะ ถามคุณนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เขาคนนั้นอยากถามคุณว่าอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะวะ10 ดาบนะคะ มิวติดคอนะคะขออภัย7ถ้วยนะคะวาง ความสัมพันธ์นี้นะคะรู้สึกว่า จะดีลกันในที่ทำงานหรือเปล่าคะเนี่ยมีทั้ง หัวหน้างานนะคะราชาถือไม้เท้านะคะแล้วก็ อัศวินถือไม้เท้านะคะน่าจะเป็นหัวหน้ากับลูกน้องในแผนกก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานเดียวกันแต่ว่า เหมือนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่แตกต่างกันนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน มีเรื่องทำให้คุณกับเขานั่นนะคะต้องทุกข์ทรมานกันนะคะในที่นี้ก็เหมือนคนถูกแทงข้างหลังนะคะ เพราะว่ามี อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดค่ะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะหรือว่าคุณทั้งคู่ต่างคนก็ต่างมีคนเข้าหาเยอะค่ะทำให้แบบว่า รู้สึกว่าความรักครั้งนี้เหมือนถูกแทงข้างหลังอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะว่า แล้วเขาคนนั้นนะคะคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรคะ คนที่คุณถามถึงนะคะเขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไร ขอไปค่ะคนที่คุณถามถึงนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ สามดาบค่ะว้าว สามไม้เท้านะคะ โอ้10ถ้วยนะคะ เขาคนนั้นนะคะคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาบอกว่า เขาได้มาดีลกับคุณนะคะคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเนี่ยนะคะมี7ถ้วยก็มาคุณน่าจะเป็นคนที่ว่ามีคนเข้าหาเยอะนะคะทำให้เขานั้นรู้สึกแบบว่า เขาต้องเสียใจในความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะถึงแม้ว่าคุณ ไม่ได้คุยกับใครนะคะ คือแบบมีคนมาชอบคุณเยอะจริง แต่คุณไม่ได้สนใจคนอื่น แต่เขานั้นเหมือนคนอกหักไปแล้วอะค่ะ ค่ะเพราะคุณเป็นคนหน้าตาดีมากเลยนะคะ เขาเองนั้นเขาก็รอคอยคุณนะคะ รอคอยที่ว่า ให้คุณนั้นมาสนใจเขานะคะ ค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณจริง ๆนะคะ อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากให้คุณนั้นมา เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเขาเนี่ยนะคะ สร้างครอบครัวอยู่กินด้วยกันนะคะ มีลูกด้วยกันนะคะ เขาจริงจังในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะว่า และเรื่องที่เขาอยากจะถามคุณนะคะ เขาอยากถามคุณว่าอะไรนะคะ เขาอยากถามอะไรคุณคะ Strength ค่ะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะว้าว สองดาบนะคะ The High Priestess กับว้าว ค่ะ สิ่งที่เขาอยากถามคุณนะคะก็คือว่า Strength นะคะ เขาอยากจะถามคุณว่าคุณนั้นเข้าใจความรู้สึกของเขาหรือเปล่านะคะ นี่นะคะว่าเขานั้นต้องการอะไรนะคะ คุณนั้นนะคะเป็น คนที่แบบทำให้เขานั้น เหมือนหลงไหลในตัวคุณนะคะ คุณมี passion ต่อเขามากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขาไม่รู้นะคะว่าคุณนั้น คิดอย่างไรกับเขาอะค่ะ คือเขาอยากได้คำตอบจากคุณนะคะ ค่ะ เพราะว่า คุณนั้นไม่เปิดเผย ความรู้สึกของคุณให้กับเขาได้รับรู้เลยค่ะ ว่าคุณนั้นชอบเขาหรือเปล่า หรือว่าคุณไม่ชอบเขานะคะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่า คุณทั้งคู่นะคะ น่าจะดีลกันในที่ทำงานนะคะ เป็น หัวหน้าลูกน้องกันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าทำงานกันที่มี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่แตกต่างกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า เจ็บปวดนะคะ เพราะว่าจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ หรือว่าทั้งคู่เลยนะคะ ที่ว่ามี คนเข้ามาจีบเยอะค่ะ เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ คนนู้นคนนี้ก็เข้าหาค่ะ ค่ะ น่าจะเป็นคุณนี่แหละค่ะ ที่ว่ามีคนเข้าหาเยอะนะคะ ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขานั้น ได้มาดีลกับคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ก็คือคุณนี่แหละค่ะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเหมือนว่าเขาอกหักแล้วค่ะ ทั้งที่ตัวเขาเองนะคะ เขาก็รอคอยให้คุณหันมาสนใจเขานะคะ เขาคบกับคุณเนี่ยเขาชอบคุณเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณจริงๆนะคะอยากอยู่กินกันแบบครอบครัวค่ะอยากมีลูกมีเต้ากับคุณนะคะค่ะและคำถามนะคะที่เขาอยากจะถามคุณก็คือว่า คุณเข้าใจเขามั่งไหมคุณเข้าใจความรู้สึกของเขามั่งหรือเปล่านะคะ ค่ะและคุณนั้นคิดยังไงกับเขานะคะเขาไม่เข้าใจคุณเลยค่ะว่าคุณนั้นรักเขาหรือไม่รักเขานะคะ ถ้าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะคุณก็บอกกับเขาได้นะคะคือว่า ตัวเขานะคะเขาไม่มีความมั่นใจเลยค่ะเพราะคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะคนนู้นคนนี้ก็เข้าหานะคะเขาก็เลยไม่รู้ว่าคุณนั้นรักเขาหรือเปล่า คุณเหมือนว่าคุยกับเขาแบบเล่นๆขำๆหรือเปล่านะคะหรือว่าคุณนั้นรักเขาจริงๆนะคะเขาไม่รู้เลยค่ะว่าจิตใจลึกๆของคุณแล้วของคุณนั้นนะคะคุณคิดอย่างไรกับเขาอะค่ะ ค่ะผลการทำนายก็ออกมาประมาณนี้นะคะเป็นผลการทำนายที่ ค่อนข้างจะออกเศร้าๆนิดนึงนะคะ ค่ะมิวเห็นแล้วมิวก็สงสารเขาเหมือนกันนะคะค่ะถ้าคุณคิดยังไงคุณก็บอกเขาไปนะคะถ้าคุณไม่รักเขาคุณไม่ได้คิดจริงจังกับเขานะคะคุณก็บอกเขานะคะจะ ได้ไม่ต้องทำให้เขานั้นมัน ต้องเสียความรู้สึกอะค่ะมันบาปนะคะการมาล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นนะคะมันทำให้ ไม่ใช่เรื่องดีนะคะมันทำให้เป็นบาปด้วยค่ะ เหมือนเราอะค่ะถ้ามีคน อื่นมาล้อเล่นกับความรู้สึกเราเราก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะคะค่ะแต่ถ้าคุณนั้นชอบเขาจริงๆนะคะรักเขาจริงๆนะคะคุณบอกเขาเลยค่ะว่าคุณนั้น คนที่เข้ามาหาเนี่ยคุณไม่ได้สนใจใครนะคะคุณรักเขาคนเดียวคุณสนใจเขาเท่านั้นนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ที่คุณค่ะใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะว่าคุณนั้น จะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ในคำถามที่เขาถามคุณมานะคะ ค่ะมิวก็ขอให้คุณนั้นนะคะได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก เด็กที่3นะคะน้องหมีสีเหลืองจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาคนนั้นอยากถามคุณว่าอะไรนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า เขาคนนั้นนะคะคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่ดีลอยู่เนี่ยค่ะ เขา อยากถามคุณว่าอะไรนะคะ เขามีอะไรที่อยากจะถามกับคุณนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรคะ ราชาถือถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบนะคะ 10ไม้เท้านะคะว้าว ความรักครั้งนี้นะคะรู้สึกว่า เป็นความรักที่ โรแมนติกมากๆเลยนะคะนี่นะคะคุณกับเขานะคะต่างก็มีความรักให้แก่กันนะคะ ค่ะแล้วก็ในที่นี้นะคะก็เป็นความรักที่มั่นคงดีนะคะก็คือว่าต้องการที่จะ สานความสัมพันธ์ไปข้างหน้าร่วมกันนะคะ ค่ะแต่ บางคู่กรณีนะคะ ก็คือว่าเป็นคนที่แบบว่ายังมีคนที่มีโมเมนต์เด็กๆอยู่นะคะงี่เง่าเอาแต่ใจอยู่นะคะจึงทำให้ความรักครั้งนี้นะคะรู้สึกเหมือน เหนื่อยนะคะต้องประคับประคองกันไปนะคะ ค่ะบางคู่กรณีก็อาจจะดีลกันในที่ทำงานนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหมือน ต้องมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะบางสถานที่ก็อาจจะ ไม่อยากให้พนักงานคบกันนะคะ ค่ะแต่เป็นความรักที่แบบว่าคุณทั้งคู่นะคะมีความรักให้แก่กันนะคะเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆเลยต่างคนก็ต่างรักกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะว่า แล้วเขาคนนั้นนะคะคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ เขาคนนั้นนะคะคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ ราชินีถือเหรียญนะคะอู้ เด็กถือเหรียญค่ะ แปดดาบนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขาบอกว่า คุณนะคะเป็นราชินีถือเหรียญนะคะคุณเป็นคนที่ว่าเลอค่าดูดีมากเลยนะคะในที่นี้นะคะคุณอาจจะมี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่านะคะหรือว่าคุณเป็นคนที่มีฐานะดีกว่าเขาอะค่ะ ค่ะนี่นะคะ แล้วตัวเขานั้นเป็นเด็กถือเหรียญนะคะก็คือว่าเขามีอะไรหลายๆอย่างที่เทียบคุณไม่ได้นะคะค่ะในความสัมพันธ์นี้นะคะเขารู้สึกอึดอัดนะคะ ค่ะคำว่าอึดอัดนี่ก็คือว่ามาจากจิตใจของเขาอะค่ะ คือว่าเขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะในที่นี้นะคะบางคู่กรณี คุณอาจจะดีลอยู่กับเด็กอะค่ะที่ว่ามี คุณสมบัติอะค่ะ มีวัยวุฒิ คุณวุฒิอ๋อขอไปค่ะมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่น้อยกว่าคุณนะคะทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนเขาอึดอัดอะค่ะเขาทำอะไรไม่ได้นะคะ ค่ะและในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาก็บอกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยพัฒนาค่ะ นะคะก็คือว่าเขาทำอะไรมากไม่ได้ด้วยอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันเลยไปแบบเรื่อยๆเอื่อยๆเหมือนจะไม่ค่อยเดินหน้าสักเท่าไหร่อะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิจะดูต่อนะคะแล้วเรื่องที่เขาอยากถามคุณนะคะเขาอยากถามคุณว่าอะไรคะ เขาคนนั้นนะคะคนที่คุณ ถามถึงเนี่ยค่ะดิวอยู่เนี่ยแหละค่ะ เขาอยากถามคุณว่าอะไรนะคะ5 เหรียญนะTemperance ค่ะ1 เหรียญนะคะ เขาอยากถามคุณว่าอะไรคะ9ไม้เท้านะคะ เขาไม่เชิงถามคุณนะคะแต่ เขาอยากบอกคุณมากกว่านะคะกับเด็กนี้นะคะเขาบอกว่า เนี่ย5 เหรียญนะคะเขามีอะไรที่น้อยกว่าคุณนะคะเขาไม่พร้อมนะคะ ทางด้านน่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะคุณพร้อมที่แบบว่าเหมือนจะเปลี่ยนแปลง สถานะกับเขาไหมนะคะก็คือเหมือนแบบว่า ให้ความรักครั้งนี้นะคะพัฒนาไปให้มันดีขึ้นมาค่ะนี่นะคะคุณพร้อมที่จะ รับความรู้สึกดีๆจากเขาไหมนะคะนี่นะคะ คุณพร้อมที่จะลดการ์ดลงเพื่อที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแล้วหรือยังนะคะ โอ้น่าสงสารมากเลยค่ะเด็กนี้นะคะ เขาไม่เชิงใช้คำถามนะคะแต่ เขาเหมือนว่า อยากจะ บอกคุณมากกว่าค่ะว่าเหมือนว่าเขาไม่พร้อมนะคะ การไม่พร้อมของเขานะคะคุณแต่คุณเองนะอยากจะเปลี่ยนสถานะ ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเขาอยากจะเปิดเผยเนี่ยคุณจะว่าอย่างไรนะคะ ถ้าเขานำความรู้สึกมามอบให้กับคุณนะคะความรู้สึกดีๆของเขานะคะมาหยิบยื่นให้กับคุณคุณจะรับไหม นะคะผลงานทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะคุณทั้งคู่นะคะก็คือว่าต่างคนนั้นก็ต่างรักกันแหละค่ะดูออกนะคะ ค่ะแต่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะรู้สึกว่า จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ยากนะคะเหนื่อยเหน็ดนะคะ เหนื่อยนะคะ บางคู่กรณีก็คบกันในที่ทำงานนะคะ บางคู่กรณีก็คือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหมือนคุณเดียวอยู่กับเด็กอะค่ะมันเหมือนแบบต้อง ควบคุม เขาตลอดเลยค่ะทำให้คุณนั้นรู้สึกเหนื่อยนะคะ ค่ะในความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะเขาบอกว่าเขานั้น มีอะไรที่เทียบเท่าคุณไม่ได้ค่ะคุณนั้นเป็นคนที่ ดูดีมีค่านะคะ กว่าเขาหลายๆด้านเลยค่ะคุณดีกว่าเขาเยอะนะคะเขาจึงอึดอัดนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้พัฒนาไปไหนเลยอะค่ะ ค่ะและก็ เรื่องที่เขาอยากจะถามคุณนะคะเขาก็อยากจะบอกคุณก่อนนะคะว่าตอนนี้นะคะเขานั้นมีอะไรเทียบเท่าคุณไม่ได้เลยนะคะ คำถามที่เขาอยากถามก็คือว่าคุณนั้นพร้อมที่จะ รับความรู้สึกของเขาไหมและจะมาเปลี่ยนสถานะกันโดยที่แบบว่า เปิดเผยอะค่ะให้สังคมรับรู้นะคะก็คือว่าไม่ต้องปิดกั้น อะไรให้คนอื่น ข้างนอกเขา คือไม่ต้องมาปิดบังเรื่องของเขากับคุณนะคะ ค่ะเด็กนี้ก็น่าสงสารมากเลยนะคะ ค่ะก็เพราะว่าประมาณว่า เขานั้นนะคะน่าจะเป็นเด็กนะคะมีอะไรที่แบบว่าเทียบเท่าคุณไม่ได้เลยค่ะแต่เขานั้นมีความรู้สึกดีมากๆเลยนะคะที่มามอบให้กับคุณนะคะแต่คุณนั้นจะยอมเปิดเผยไหมจะยอมรับความรู้สึกดีๆจากเขาและก็เหมือนว่าคบกันอย่างเปิดเผยหรือเปล่านะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นทั้ง การบอกเล่านะคะและเป็นคำถามด้วยค่ะมิวก็ให้คุณใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะว่าคุณพร้อมไหมนะคะเขาคนนั้นอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณนะคะแต่ถ้าเขามีความจริงใจกับคุณนะคะเรื่องอายุก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญใช่ไหมล่ะคะค่ะแต่ถ้าสำหรับคุณแล้วเรื่องอายุเป็นเรื่องสำคัญนะคะอันนี้ มิวก็แล้วแต่คุณนะคะใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ ค่ะแต่ถึงอย่างไรมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย